FSS iSmart Informative Innovative ที่สุดของศูนย์รวมข้อมูลการลงทุน สำหรับการใช้งานหน้า Home ซึ่งเป็นหน้าแรกที่ลูกค้าเห็นหลังจากการทำล็อกอิน เป็นหน้าที่รวบรวมข้อมูลที่นักลงทุนอยากเห็นก่อนทำการซื้อขาย โดยแบ่งเป็น 3 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 Global Index เป็นส่วนที่รวบรวมดัชนีที่สำคัญต่างๆทั่วโลกมาไว้บนแผนที่ โดยดัชนีที่แสดงผลจะเป็นดัชนี End of Day ของวันทำการ 1 วันก่อนหน้า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เป็นวันที่ 28 ตุลาคม ดัชนีที่ปรากฏจะเป็นดัชนีปิดของทุกประเทศณวันที่ 27 ตุลาคม นอกเหนือจากนี้ ลูกค้ายังสามารถแตะไปที่พินของแต่ละดัชนีเพื่อให้แสดงผลได้ โดยชื่อดัชนีและดัชนีจะถูกแสดงผลทางด้านบนของส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 Market Index ดัชนีเซ็ตทุกตัวแบบ Real Time จะถูกรวมไว้ โดยวิธีการเปลี่ยนดัชนีที่อยากให้แสดงผล สามารถทำได้โดย แตะไปที่ชื่อดัชนีทางด้านซ้ายบนของส่วนที่ 2 ส่วนข้อมูลที่ถูกแสดงผลจะประกอบไปด้วย 1. ดัชนีต่ำสุด สูงสุด ที่อยู่ทางด้านล่างของชื่อดัชนีที่เลือก 2. ราคาดัชนีปัจจุบันทางด้านขวามือ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของดัชนีซึ่งอยู่ทางด้านล่างของราคาดัชนีปัจจุบัน 3. กราฟดัชนีแบบคร่าวๆ จะแสดงผลทางด้านล่างของส่วนที่ 2 แต่ถ้าลูกค้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมภายในกราฟ ลูกค้าสามารถทำได้โดยแตะไปที่กราฟดัชนี ระบบจะทำการหมุนหน้าจอเป็นแนวนอน แล้วแสดงผลกราฟดัชนีเป็นในรูปแบบแท่งเทียน ถ้าหากลูกค้าอยากกลับมาที่หน้า Home ลูกค้าสามารถทำได้โดย แตะไปที่รูปมือถือทางด้านซ้ายบนของหน้าจอ ระบบจะกลับมาที่หน้า Home นอกเหนือจากนี้ยังสามารถแตะไปที่ Commodities เพื่อดูราคาสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของน้ำมันดิบและทองคำ อีกทั้งยังสามารถแตะไปที่ FX Rate เพื่อดูอัตราแลกเปลี่ยนของ 4 เงินสกุลหลักที่เทียบกับไทยบาท ส่วนที่ 3 Breaking News ข่าวร้อนๆทันใจนักลงทุนซึ่งมีอัปเดตตลอดวัน โดยนำมาจาก 2 แหล่งข่าวคือ 1. InfoQuest และ 2. FSS News ซึ่งเป็นข่าวที่ทางทีมวิเคราะห์หลักทรัพย์ Finansia Syrus เลือกสรรมาให้ลูกค้าได้อ่าน ลูกค้าสามารถอ่านข่าวที่เลือกมาโดยทีมวิเคราะห์หลักทรัพย์ Finansia Syrus ทั้งหมดได้ด้วยการแตะ More ทางด้านขวาบนของส่วนที่ 3 โดยข่าวทั้งหมดจะปรากฏแยกเป็นตามวันที่ FSS iSmart Informative Innovative ที่สุดของศูนย์รวมข้อมูลการลงทุน